ตลกเหรอ มาดิ มึงตลกกับจ่าเหรอ
จ่าเขาโหดนะระวัง
ไอ้เกียรติด้วย
ขอโทษครับจ่า
รู้จักจ่าเปล่า
ใครล่ะ
จ่าธรรมราช
แล้วแต่จ่าเลยนะ
อ้าวทำไมจ่าเป็นชื่อธรรมราชไม่ได้
ก็ได้
ทำไมมันผิดตรงไหนอะ
ถูกแล้วชื่อนี้ดี
ดียังไง
ดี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  อย่ามายุ่งกับตั้มตั้มไม่ชอบ
ทำไหนวะ
ทุกคนอยู่ในความสงบตอนนี้ถามมาถึงแล้วชื่ออะไรเราอ่ะ เอาได้ยินเปล่า
ชื่ออาทิตย์ครับ
ชื่ออาทิตย์
ใช่
มาทำอะไร
มาสมัครทหารครับ
มาทำทหาร
ใช่
ดูหมายเกณฑ์ดิ
นี่ครับ น้องชายพี่พระสุธาครับ
ไม่ได้ถาม ชื่ออะไรนะ
อย่าโดนตบไหมธรรมราช
มึงพูดกระจ่างนี่เหรอ ฮะ
ไม่ผมล้อเล่นครับจ่า
จ่าไม่ได้เล่น แกไว้
ผมครับ
อะไรเรา
สวัสดีครับผมชื่อนายนาทีเป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
นายหมายเกณฑ์
นี่ครับ นายนาทีครับผม
จะเป็นทหารไหวไหมเนี่ยมึงเนี่ย
ไหวสิครับ
ทำไมมันบวมเป็นจุดๆไว้คนนี้
ผมแบบว่าฟิตเนสทุกวัน
อ๋อเล่นเวทเล่นเวท
ครับ
เนื้อตัวไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันน่าจะมีน้ำขังบวมเนี่ย
มึงมากับกูหรือเปล่าวะ
สงสัย
นี่มึงเพื่อนกันปะเนี่ย
เพื่อนกัน
เพื่อนกันนะและไอ้นู่นน่ะไอ้หน้าหล่อมานี่ดิ
ครับพี่จ่า
รอกูแป๊บหนึ่ง รับบอลแป๊บหนึ่ง
จ้าเขารู้ตัวไหมตูดเขากินกางเกง
จ่าเขาหน่วยก้านบึกบึน
เฮ้ย
ประกาศหน่อยครับรถทะเบียนผอพึ่งขอไข่9476นครสวรรค์นะครับขยับรถด้วยนะครับ9476
เดี๋ยวจ่ามา
ไปไหนฮะ
ขยับรถ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มึงมีรถนครสวรรค์ด้วยเหรอ
จ่าขับรถใครมา
เออเสร็จเลย
เอารถใครมาจ่า
จ่ารถจ่ามา
จ่าครับแล้วถ้าเกิดเป็นทหารแล้วต้องตัดผมทรงนั้นไหมฮะ
มันยังเด็กอยู่ไงมาตัดผมเรียบร้อย อันนี้มานี่ชื่ออะไรเราอ่ะ
ผมชื่อว่าวายุครับ
วายุ
นี่ครับ
หมายเกณฑ์ปะเนี่ย
ใช่ครับ
มาทำอะไร
อ้าวก็มาตามหมายเกณฑ์นะครับเป็นทหาร เป็นน้องชายของพี่อัคนี
กูไม่ได้ถาม
มันเกี่ยวกาดจังวะพี่
บ่นอะไรฮะบ่นอะไรอย่าบ่นอีกของร้อยจ่า
เมื่อกี้จ่าลงสูง
เอาถือไว้เก็บไว้
ขับรถใครมาจ่า
ก็จ่าอยู่ที่ไง
อำเภออะไรนะ
เอาอำเภอนครสวรรค์จ่าอยู่ตัวเมือง
อำเภอนครสวรรค์
อำเภอเมืองเปล่า
อำเภอเมืองนครสวรรค์จ่าอยู่ตัวเมืองอะไรยกมืออะไร
แต่ว่าผมพาผม
อะไร
เอาเมียมาด้วยเป็นไรไหมครับ
เฮ้ยปกติไม่ได้นะมันผิดกฎเขาเลยคนที่จะมาเป็นทหารเนี่ย
แต่ว่าผมอยู่กันสองคนผัวเมียครับ
ก็ไม่ต้องไปรับเลยจ่าไล่มันกลับไปเลย
เอาไงดีวะ
ก็พาเมียมาด้วย
แต่ว่าเมียผมทำกับข้าวอร่อยมากเลยครับ
ใช่จ้ะ
นะเอางี้ถือว่าอารมณ์รวยให้คนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ให้เมียเป็นแม่ครัวนะครับ
แต่ว่าทุกคนฟังเลยนะหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าใครเอาเมียมาเนี่ยห้ามเป็นทหารเด็ดขาด
อ๋องั้นกลับบ้านแล้วครับ
กลับทำไมอ่ะ
ผมเอาเมียมาครับ
ไหนคนไหนอ่ะ
ไม่ได้มาครับอยู่บ้านเลี้ยงลูกครับพรุ่งนี้ลูกเปิดเทอมไม่มา
แล้วยังไง
เอาเมียมาไง
เฮ้ยมันบอกมันเอาเมียมามึงมาขยายความเพื่อนมึงดิ
มึงรู้ไหมวะ
มึงรู้ป่ะ
จะถามใครก็ได้
มึงเฉยๆฮะ
จะถามใครก็ได้ เอ้ยโดนแน่เลย มันรับข้อมูลใหม่ไปแก้วจ้ะ
มันว่าไง
เมียเขาไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
เมียไม่ได้มาอยู่บ้านฮะ ทำไมรู้จังเลย
เขาเคย
มาแล้วไหนหมายเกณฑ์อ่ะ
ไม่มีหมายเกณฑ์เพื่อนบังคับให้มา
เฮ้ยสมัครเลย
เอางี้เดี๋ยวเอาไปเอาแบะดำแบะแดงมาให้โอกาส
จ่าลิ้นแข็งมากเลยนะครับไปหาหมอไหม
จ่าเสียไม่ค่อยดีเดี๋ยวแป๊บนึงจ่ารับรางวัลแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจ่าให้จับใบดำใบแดงนะ
ป้าขายอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เจ้าภาพเอาน้ำ
เจ้าภาพ
มาให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ ไม่รู้จะตะแคงกินยังไงสิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่มีพวงหลีดให้จ่าด้วย
เฮ้ย
เชียร์ลีดเชียร์ลีด
เอาเชียร์ลีด
เออ
เอามาเดี๋ยวจับใบดำใบแดง
เหมือนจริงๆนะเขาฝากมาให้พ่อจ่า
ให้เขาแน่
อันนี้เลยมึงปากดีมึงมาใกล้ๆคนนี้มาอีกตัวหนึ่งมึงอ่ะมีหมายเกณฑ์เปล่า
ผมไม่มีพี่แต่ว่าเพื่อนผมชวนมา
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณพี่เล็กนะครับ
เบลวันที่19มันเกิดศรรามเขาซื้ออะไรกลุ่มปิดยังไงนะบอกดิบอกคนดูดิ
อะ
ซื้อกลุ่มปิดดูอะคอนเสิร์ตหน้าวันที่19วันเกิดศรราม
อ๋อ อะไรวะ
ก็บอกไปที่ซื้อทางช่องทางไหน
วันที่19วันเกิดศรราม
วันเกิดที่เซ็นทรัล
ใครไม่กล้าใครไม่มีเวลาไป
ครับผมซื้อกลุ่มปิดที่เพจ SND Studio ราคา199 บาทนะครับ
19 ธันวาคม
19 ธันวาคมชมแบบจุใจเลยนะครับที่ไหนนะลุงป๊อปที่ไหนนะแสดงที่ไหนนะ
มานี่เลยมึงอ่ะมานี่เลยมานี่เดี๋ยวให้จับไปดำไปแดง
เออ
มีเพื่อน
มึงอีกตัวหนึ่งมึงมานี่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มึงอะไรมานี่ มายืนคู่กันเลย
เพื่อนผมมาสมัครเลยพี่ไอ้
จับไปดำไปแดงให้โอกาส
เอาไปจับใบดำใบแดงทำไมสมัครสิ
จับอ่ะ
เอาก็
ช่วยจ่าหน่อยดิ
วัดดวงไปเลย
ตกลงกันมาแล้วนี่หว่าเราจะสมัคร
ลุ้นกันลุ้น
แดง แดง แดงใบแดง
ใบแดงของโม1,000
โอ้ โหมาช่วยเพื่อนหน่อย
ต้องไปอยู่จีนประวัตินะเนี่ย
ผมไปอยู่ค่ายนั้นเลยไงบอกแล้ว
มา
ให้
อะไรอ่ะ
ก็จบเนี่ย
ไม่อยากเป็นเลย
เอาไม่อยากเป็นได้ไงมาถึงแล้วก็ต้องเป็น
มันมีวิธีแบบแก้เคล็ดอะไรงี้ไหม
ไม่อยากเป็นใช่ไหม
ไม่อยากเป็น
จ่าบอกให้เคล็ดลับมึงกั้นใจสามอึดมึงล้วงเข้าไปมึงคน9 รอบใบไหนโดดขึ้นมือมึงเอาใบนั้น
3 อึด9 รอบ ต้องให้ครบนะ9 รอบ
เอาให้ครบ
มาดูล้วงเลยทำไงนะ
ล้วงเลย
ล้วงเลยนะ จ่ายังเหลืออีก3
โอ้พนม
ครับ
ไม่ไหวแล้ว3เพราะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเลย
อะไรเสร็จจ่า
อะไรของมึงเนี่ย
จ่าไม่ต้องพูด ผมเนี่ยปีนี้29จะ30แล้วผมเคยจับมาอยู่
กลิ่นคุ้น
กินอะไรจ่า
เหมือนปันนึ่ง นี่ล้วงไหนี่เนี่ย
ติดหล่อจะต้องมา
ฉีดน้ำหอมตลอดตัวเนี้ย
มา อ่ะลุ้น
แดง แดง
ครั้งนี้ฉีดน้ำหอมบ่อย
ขอเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เยี่ยม
เขาเป็นอะไรอ่ะ ใครเขาหิ้วปีกเนี่ย
ไอ้ดำ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไรเนี่ย
มีคนหามเนี่ย
เอาไปเลยไปเลย
ดีแล้ว
มา
ครับ
จัดแถวได้ดาเรียงหนึ่งปฏิบัติ
ครับผม
มาดิ
ยืนอะไรยืน
ยืนเดี๋ยวจะฝึกกันแล้วยืนให้เรียบร้อย
เฮ้ย
อะไร
วะยืนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ตามลำดับความสูงไงวะ
เอ้ยมึงจะทะเลาะอะไรกันนักหนาฮะ มึงอยู่กองอะไรยังไงเนี่ย
มันเรื่องเยอะครับ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวโดนยกเดี๋ยวเธอ
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนยกกลุ่มไง ทำไม
ไม่มีอะไรครับจ่า
โดนยกมุม
หารมีกี่นายนะ
1
2
3
4
เฮ้ยมึงจะเป็นทหารก็ได้ยังไงวะมึงนับแค่เนี้ย1 2 3 4นับให้มันเข้มแข็ง1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับนับ
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
โอ้โหตีแรงว่ะ
มึงจะไม่เบ่งเพื่อนครับมั้งเลยนะ
ตีหัวหน้านะ
ทำไม หัวหน้าแล้วไงฮะนี่กองร้อยกู ไม่มองกูตาขวางมึงเป็นไร แล้วจำไม่ได้นะมึงอ่ะ ที่ตีไปเมื่อกี้กูขอโทษ นับ
1 2
3 4 5
ไม้ตัวนี้จ่อที่ปากใครคนนั้นนับเข้าใจไหมครับ
ครับ
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม
ครับ 2
3 4
ออกให้มันชัด
4
5 1
2
3 4 5 4
2
ไม่ได้เด็กหรอก ไม่ได้เด็ก ไม่ได้เด็ก
ตีมึงไปไหน
กลับมาแล้วครับ
ลายจ้าเช็ค
จ๋าจะถาม
จากยังหอมจัง
พักนี้ฉีดน้ำหอมกันแล้ว
จังหวัดที่มีสองพยางค์ เอ่ยมา
ระยอง
อ่างทอง
พิจิตร
พี่เลน
พี่เลอะไรของมึงว่าจังหวัด
อ๋อ
สองพยางค์
ภูเก็ต
กรุงเทพ
เก่งมาก
เอา
มึงผ่านที่ไหน
ได้
มีเหรอกรุงเทพ
จังหวัดที่มีสามพยางค์
สุโขทัย
ลพบุรี
เพชรบุรีอุ้ย
อุ้ยอะไร
เออถูก
ถูกเปล่า
ถูกเพชรบุรี
เพชรบุรี
พุชภู
อะไรของมึงพูดถูก
เนี่ยพุชภู
ไม่เอาก็จังหวัด
อาภาพร
จังหวัด
เยี่ยอาภาพรนครสวรรค์นะ
ก็จังหวัดเอามาแนวนี้ไม่เชื่อ
ไอ้
จังหวัด
คืออะไรกูเนี่ย
ไปดิ
มึงนี่จริง
มาดิ
นี่คือตัวกูได้เท่าไหร่เนี่ย
จังหวัดที่มีสามพยางค์
ฉะเชิงเทรา
กทม
เฮ้ย
มีใบพริบดี
กรุงเทพก็ได้กทม
เอา
มันอยู่ที่หัวสมอง
ได้ดิ
ชื่อศิลปินที่อยู่ในศรรามน้ำเพชรมาหนึ่งคนที่เราชื่นชอบเข้าใจไหมครับ
ครับเสียงจ้าเลย
ไหว
พรุ่งนี้ไม่ให้ลานะจ๊ะ
ไม่ลาไม่ลา
ศรรามครับ
ชอบศรราม
ศรราม
ไอ้นั่นเขาไม่คิดจะชอบใคร
เดี๋ยวจะปล่อยเพลงใหม่วันที่7นี้ด้วย
วันที่7นี้ชื่อเพลงอะไร
เจ้าข้าเอ๋ย
อ๋อเจ้าข้าเอ๋ย
โปรโมทเพลง
คุยอะไรกันนะ มีอยู่ที่มันเรียบร้อยเนี่ย
ครับผม
ชื่อมาหนึ่งคน
น้องบิ๊กอเนกลาภครับ
จอผัวด้วย
ชื่อมาหนึ่งคน
น้องเอสเพชรดาราครับ
เอสทองหล่อคนเดียวปะ
อะไรนะน้องเอสเอทำมา เพชรดารา ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดิมึงมองคนอะไรวะ
ชื่อหนึ่งคนที่ชื่นชอบ
คุณเบลเนกลาภ
ชอบคุณเบล
ที่สุดแล้วระดับประเทศ
ลุงป๊อก
อ้าว
บ้านยังไงลุงป๊อกจะตายแล้ว
กองทัพถึง
ชื่อ ศิลปินมาหนึ่งคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าเข้าใจไหมครับ
ไอเบล
ไม่ให้มันคิดสักหน่อยหรอ
มา
ไอเบล
ดังมาก
ไอเบล
ว่าแล้วไทยลิเกเลิ ยายคนนี้ต้องได้กับกู
ได้รางวัล
ได้เลยเดี๋ยวก่อน
ช่วยเล่นตลอดเลย
กูจะพาไปหลังร้านปลาโป่งเลย
แทงมัน
กูจะแทงด้วยลูกดอกนะ ไอเบลครับ โอ้ย
ไม่ชอบตัวเอง
ทำไม
ช่วยยายคนนี้เขา
ไม่ให้เกียรติตัวเองเลยวะ
เกลียดกูตั้งแต่หัวแถวมาเลยอ่ะ
มึงต้องรักตัวเองเขาบ้างสิวะ
ว่ารักไงขอบใจมากที่ให้กำลังใจกูนะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบใจเพื่อน
ไม่ชอบใคร
ไม่ชอบไอเบล
เฮีย แล้วให้กำลังใจกูตรงไหนเนี่ย
มันต้องโชะโชะ
อย่างนี้
ถามมันดิมันไม่ชอบใครนะไอ้นั่น
ปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะเรียกหารุ่นพี่มาฝึกเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูเข้าใจไหมครับ
ครับ
ขอเชิญพลเอกอนุพงษ์เจริญโภคมารายงานตัวด้วย
เอาขอเชิญพลเอก
โอ้พลเอกเลยอ่ะ
พลเอกมาเว้ย
ยศใหญ่ว่ะ
สุดยอดแล้วเนี่ย
โอ้สุดยอด
โอ้
พบกับนงนะ
ทหาร ทั้งหมด ทำความเคารพ จ้า
อะไร
ทำความเคารพดิ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เขาพลเอก
แล้วไง
เขายศใหญ่กว่าจ่าจ่าเป็นแค่จ่า
อย่ามาเถียงกูดิ
เขาใหญ่กว่า
ไม่ใหญ่กว่า
เขาพลเอกนะ
ไอ้นี่มันพลทหารทั่วไปแหละแต่มันชื่อไอ้เอก
ชื่อเอก
เออ
เอ้ยไอเอก
ไอเอก ไอเอก ไอเอกเอ้ยไอเอก ยืมอินทนูซักผ้าหน่อยเถอะ
ไม่ได้
ใช่อินทนูป่ะ
ยศมัน
เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ไอ้ครับ
ใช่เปล่า
เฮ้ย
ดังๆหน่อยฮะเดี๋ยวไอเอกไม่ได้ยินไอเอกไม่มีหู
ไอ้ถามเขาได้ไหมเนี่ยหูทำไมเขาหาย
คุยเขาได้
เอก เอก เอาว่าไอ้ไอ้บอย ไป
ใช่
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ทีหลังยืนตรงนี้มึงไม่ต้องไป
เขาคงนึกอะไรไม่ออก
เตรียมรับคำสั่งจากจ่าได้ไหมครับ เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ยินจริงว่ะ เอ้ยไม่ได้ ไอ้เนี่ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เด็ก ไอ้เนี่ยไม่
มีชื่อด้วย
ไอ้เนี่ยไม่ได้กินยากากาโอ้ยอ่ะไอ้เนี่ยอ่ะไม่ได้กินปฏิบัติ
เฮ้ย โอ้สะเทือนเลย
ขาเขายังไม่เท่า จ้า
ว่าไง
เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งไหมล่ะ
แต่ว่าน้องใหม่ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องขอดูอีกรอบครับ
ขอดูอีกรอบ
ครับผม
เอ้ย เดินเดินอะไรเดิน
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
จ้าจาน แต่พี่เขาถีบหน้าลูก
ไปครับ พอดีเชิญรับรางวัลนะครับ
เดี๋ยวก็ล่วงเวทีหรอก
ไอเอกยันมาเยี่ยว
ไอเอกดึงกางเกงด้วย บอกให้ดึงแต่ตรงโน้นไม่ดึง
เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ ไป
ใช่
ไม่ต้องไปยุ่งเขา
นั่นแน่มีลูกสด
เออ
ปฏิบัติ
ไอเอกตูดกูไร้ความรู้สึก
ทำไมอ่ะ
จะหลุดอยู่แล้วน่ะ
จะช่วยมันดิ
ดึงขึ้นเอก
เอ้ย เอ้ย
ฮะ อะไรนะ
กางเกงใน เอกผมตัวดิ
ไม่เป็นไร เออไม่ต้อง
พม่าด้วยนุ่งผ้าตามมาลุก
ไม่ใช่อันนั้นมันสเตย์พี่สเตย์แล้วหน้าท้อง
ทหารใส่สเปรย์
มาเรียบแล้วเก็บแล้วคำสั่งจากจ่าอีกเที่ยวนะครับผม เอ็มโอ้ยเบโอ้เบโอ้เบ เอ็นเบโอ้น้ำเยอะเยอะเยอะเนี่ยนะวันนี้ไม่ยี่กันนะ
เขาเคยมีเมียพม่า
ปฏิบัติ
วันรอบนี้เอกเลย
ทำไมเบาจังวะ
เป็นไง
จ่าสุดยอดมากเลยครับเก่งมากเลยแต่ว่าผมอยากดูเป็นขวัญตา
ทำไมอ่ะ
จ่าทำให้พวกผมดูหน่อยจะให้เอกสั่งได้ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อยากเห็นเหมือนกันครับจ่า
ได้เอกสั่งจ่า
ว่าระดับจ่านี่ต้อง น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ครับ
หัน เตี้ยว จะบอกจะบอก เอ้ยจะบอก เอ้ยจะบอกอะไร เอ้ย โอ้ย ทำสักทีแซ่ โกสิเต บาดได้ จอเลงเก บาดได้ จอเลงเก เย่ บาดได้
เย้เลย
บาดได้ บาดได้ อะไรของมึงเนี่ยเอก
มันเล่นลิเกมานานทำไมเขาร้องเพลงนี้ไม่ได้สักที
ไปเลยไปพักได้
มันเป็นเพลงอินเดีย
อัพผม ไป
อ่า
เอกเด็กยังสงสัย ทำอะไรอ่ะ สุดยอดมากครับ
มาเข้าแถวก่อน
ไอเอกเหมือนมีอะไร
ไปไง โเอก
โอ้ย โหยากมากเลยจ่า
ทำยากมากเลยครับ
ยากใช่ไหม
ผมไปฝึก
จะทำได้ไหมวะเนี่ย
อันนี้ เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะขออาสาสมัครหนึ่งราย
ครับผม
อะไรนะ
อาสาสมัครหนึ่งราย
จริง
เพื่อก้าวมาข้างหน้าเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อน
ได้ครับจ่าเป้า
จ่าไทย
ใช่
จ่าขออาสาสมัครหนึ่งรายก้าวมาหนึ่งก้าวปฏิบัติ
และ ยังไม่มีใครปรึกษาอะไรเลย จ่าเป้าก็
อ้าวโอ้นี่จะถึงมากมานี่เลยอันนี้มาด้านหน้า
โอ้โหและเสียงก็ยังนี้ได้กินหนังไก่อีก
ไม่ให้มาอย่ารับความสั่งจากเข้าใจไหมครับ
ครับ
ไปยืน
นะครับจับปิ้น
ชื่อจ่าอะไรแน่นะ
จับปิ้น
จ่าแหบ จ่าแหบจ่าแหบ
โอเค
จับปลานึ่งเลยนะครับ
เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
จ้า
ปฏิบัติ
สั่งเปล่าสั่ง จ้า อีกเที่ยว
อีกเที่ยวเหรอ
ยังไม่ได้ยืน ยังไม่ได้ยืน ที่ฟังทีแรกอะยังไม่ได้ยืน
ใช่เหรอ
สั่งเอง
ยังไม่ได้ยืนนะ เอามาเอาเอาไม่ได้เดี๋ยวจะมีอะไรเยอะโอ้ไอ้ด้าปฏิบัติ
ไม่เหมือนกัน
ไม่น่าทักเลยไปอีกอย่างนึงเนี่ย
เอาเลยเพื่อนสู้ จ่าหลบหน่อยครับจ่า ดีเพื่อนดีไอ้ดุนแข็งแรงนี่ จ่า
เก่งว่ะ
อีกนิดเดียวเพื่อน
สุดยอดเลยว่ะ
นี่เตะสูง
เออ
นี่
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ยอดเลยดุน
สุดยอดเลย
แน่นอนว่ะ
แข็งแรง นี่เลยเพื่อนได้ไหมจ่าได้ป่ะ
เยี่ยม แรงดีจังเลยโอ้สุดยอดเลยทำได้ไง
เนี่ย เฮ้ย ไอ้ดุน
จ้า
ไอ้ลงไปลง
ไม่ล้มอ่ะ
คุณไปลงอ่ะ
ไอ้อย่ามอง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 เอางี้เดี๋ยวประคองพื้นไปก่อนเร็ว
ครับ
เอาเร็ว
เฮ้ยเป็นไรไหมวะเนี่ย